พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก ในอาทิตย์นี้พระวาจาทั้งสามบทมีจุดหมายเดียวกันคือ สอนให้เราต้องดำเนินชีวิตสู่ความเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ เพราะพระเจ้าผู้ทรงสร้างเรามาทรงปรารถนาให้เราเป็นเช่นนั้น สิ่งแรกที่หนังสือเลวีนิติสอนเราเพื่อจะนำตนเองสู่ความศักดิ์สิทธิ์ก็คือ เราต้องรู้จักให้อภัยและตักเตือนกันด้วยความรัก และหากเราได้ดำเนินชีวิตตามคำสอนของพระองค์ โลกคงไม่เป็นอย่างทุกวันนี้ เพราะการเตือนกันทำให้ทุกคนไม่มีบาป หรือหากไม่เชื่อ บาปก็จะตกอยู่กับเขาเพียงคนเดียว แต่การไม่เตือนกันและปล่อยให้เกิดบาป สุดท้ายเราทุกคนก็ต้องรับผลจากบาปนั้น ดังเช่นทุกวันนี้ ที่เราต้องเผชิญกับโรคร้าย ภัยธรรมชาติ หรือปัญหาสังคมที่มากและรุนแรงขึ้นในทุกวัน การเตือนกันก็ต้องเป็นอย่างที่พระเจ้าสอนคือ เตือนด้วยความรัก ไม่ใช่เกลียดชัง หรือปรารถนาจะเอาชนะ เราต้องช่วยกันคิดหาทางออก เพื่อจะไม่ให้มีใครต้องทำบาป เราทุกคนต้องเป็นคนฉลาดอย่างที่นักบุญเปาโลสอนชาวโครินธ์ที่กำลังมีความแตกแยกให้ได้ตระหนักว่า การเป็นคริสตชนที่เป็นวิหารของพระเจ้า และมีพระจิตเจ้าประทับอยู่ด้วยนั้น ต้องรู้จักดำเนินชีวิตที่ฉลาดอย่างแท้จริง คือไม่หลงตนเอง แต่ต้องมีความสุภาพและถ่อมตนเป็นชีวิต ต้องนำความฉลาดมารับใช้ไม่ใช่เอาเปรียบ ไม่ปรารถนาเพียงความต้องการให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจของตน แต่ต้องรู้จักยอมรับคนอื่น นักบุญเปาโลยังบอกว่า จงยอมเป็นคนโง่ คือรับฟัง เพราะในความเป็นจริงแล้ว ไม่มีใครจะฉลาดขึ้นจากการพูดโอ้อวด แต่เราจะฉลาดขึ้นจากการฟัง ตามที่พระเจ้าสอนเราว่า ความคิดของคนฉลาดเป็นสิ่งไร้ประโยชน์สำหรับพระองค์ เพราะความฉลาดของมนุษย์นั้นเป็นความโง่เขลาเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า สิ่งที่จะทำให้โลกของเรากลับมามีสันติสุขได้อีกครั้งคือ อย่าให้ความชั่วเอาชนะท่าน แต่จงชนะความชั่วด้วยความดี ซึ่งมีเขียนอยู่ในจดหมายถึงชาวโรมบทที่สิบสองข้อที่ยี่สิบเอ็ด ดังนั้นในพระวรสารวันนี้ พระเยซูเจ้าจึงทรงสอนให้ต้องทำมากขึ้นไปกว่าแค่ที่ได้รับการร้องขอ เพราะเราต้องเป็นคนดีอย่างสมบูรณ์เหมือนที่พระเจ้าทรงเป็น การที่พระเยซูเจ้าทรงตรัสกับสานุศิษย์ว่า อย่าโต้ตอบคนชั่ว อย่าคิดหรือทำการแก้แค้น พร้อมทั้งยกตัวอย่างว่า หากผู้ใดเกณฑ์ให้ท่านเดินไปกับเขาหนึ่งหลัก จงไปกับเขาสองหลักเถิด นั่นก็เพราะบริบทของสังคมในสมัยพระองค์ ที่ชาวยิวยังถูกควบคุมโดยชาวโรมันที่มีอำนาจเหนือชีวิตพวกเขา ชาวโรมันสามารถสั่งให้ชาวยิวทำสิ่งต่างๆได้ ดังนั้นคำแนะนำของพระองค์จึงเป็นไปเพื่อให้ชาวยิวได้สอนการดำเนินชีวิตด้วยความรักแก่ชาวโรมัน เพราะอย่างไรเสียพวกเขาก็ต้องทำตามคำสั่งอยู่แล้ว การทำตามที่มากกว่าคำสั่งยังช่วยให้ไม่ต้องรู้สึกแย่หรืออึดอัดใจอีกด้วย การไม่ต่อต้านยังไม่ทำให้เกิดความขัดแย้ง แต่จะมีแค่ความสงบสุข เกิดผลดีกับตนเองทั้งกายและใจ ที่สำคัญการทำเช่นนี้ยังเป็นการดำเนินชีวิตสู่ความศักดิ์สิทธิ์ด้วย คำสอนของพระเยซูเจ้าในวันนั้น เป็นการบอกแก่เราในวันนี้ว่า เราต้องตอบแทนความไม่ดีทั้งหลายด้วยความดี เพราะการกระทำนี้ไม่ได้ช่วยเพียงตัวเรา แต่ยังช่วยคนอื่นด้วย เหมือนที่พระเยซูเจ้าทรงทำกับมนุษย์มาอย่างยาวนาน พระองค์ทรงเป็นองค์ความรัก ดังตัวอย่างความรักของพระเยซูเจ้าที่ช่วยคนบาป พระองค์ทรงสละตนเองเพื่อทำให้พวกเขาได้รับความรักจากพระองค์ เพื่อพวกเขาจะรู้จักให้ความรักแก่คนอื่น เหมือนที่ตนได้รับมา คริสตชนต้องดำเนินชีวิตที่สูงกว่าแค่การเป็นคนดี แต่เราต้องเป็นคนดีอย่างที่สุด ที่เป็นการดำเนินชีวิตสู่ความศักดิ์สิทธิ์ในพระเจ้า ด้วยการรักอย่างไม่มีเงื่อนไข เราควรเริ่มที่การตอบต่อตนคนอื่นที่อาจจะผิดต่อเราด้วยความรัก เพราะการทำด้วยความรักเป็นประโยชน์มากกว่าการตอบโต้ด้วยความเกลียด เราแต่ละคนต้องให้ความรักอยู่ในทุกกิจการของชีวิต ให้ความรักได้อยู่ในทุกสถานการณ์ในทุกสถานที่ โดยเฉพาะกับที่ซึ่งต้องการมากที่สุด เพื่อหยุดความชั่วร้ายและนำให้คนรู้จักรัก วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอพระเจ้าทรงประทานพระหรรษทาน เพื่อช่วยเราให้สามารถดำเนินชีวิตไปสู่ความศักดิ์สิทธิ์ด้วยการรับใช้
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิ ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น หันชีวาหันมาเป็นบารมี ข้าแต่พระเจ้าความลับของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด